ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแกร่งพอเล่นพรีเมียร์แอนดี้โคชี้แมนยูคว้าตัวคาริมเบนเซม่า แอนดี้โคตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเห็นว่าปีศาจแดงควรจะเอาคาริมเบนเซม่าหัวหอกอัลอิตฮัดมาร่วมทัพ อนาคตของเบนเซม่ากลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจหลังจากมีกระแสข่าวลือว่าเจ้าตัวต้องการบอกลาการเล่นในซาอุดิอาระเบียแล้วทั้งที่เพิ่งย้ายไปเล่นกับที่นั่นเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแต่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเขายังเล่นในลีกระดับสูงของทวีปยุโรปได้หรือเปล่าเมื่อพิจารณาถึงการที่เจ้าตัวมีอายุ สามสิบหก ปีแล้ว หลังโดนถามว่าถ้าเป็นเขาแล้วเขาจะเอาเบนเซม่ามาอยู่กับทีมหรือไม่แล้วนั้นโคก็ตอบว่าเอาระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมจะเซ็นสัญญากับเขาต่อให้มันจะเป็นเพียงการให้เขามาซ้อมกับทีมแค่รอบเดียวก็ตามผมเคยแปลกใจมากๆตอนที่เขาย้ายออกจากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ผมก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เงินที่เขาได้จากการเล่นในซาอุดิอาระเบียมันถือว่าเยอะมากๆมันเป็นเงินที่ส่งผลดีต่อลูกๆของเขาไปจนถึงรุ่นหลานของเขาเมื่อคุณอยู่ในวัยนี้และได้ทั้งแชมป์ลาลิก้าสี่สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้าครั้งรวมถึงได้บัลลงดอร์แล้วนะ ผมก็เข้าใจได้ว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงอยากย้ายไปเล่นในซาอุดิ ในวัยระดับนี้เขาจะเอาตัวรอดกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะเหรอได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเขาดูแลร่างกายของตัวเองดีมากๆถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเขาแล้วล่ะก็พวกเขาก็ควรจะลองทาบทามและดึงมาร่วมทีมให้ได้ ซูเนสวิเคราะห์สิ่งที่ทำให้บรูโน่ไม่เหมาะสวมปลอกแขนกัปตันทีมแมนยู แกรมซูเนสมองว่าบรูโน่แฟร์นันด์กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกต้องในการสวมปลอกแขนกัปตันทีมแต่ก็ยอมรับว่าเจ้าตัวมีศักยภาพมากพอที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้สองคู่แข่งสำคัญในพรีเมียร์ลีกได้ เขาเป็นนักเตะที่ผมไม่คิดว่าจะเป็นกัปตันทีมได้แต่ในแง่ของคุณภาพถ้าเขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งมากๆแต่เราคงจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กัน ทั้งหมดนี้เรื่องการชอบส่ายหัวของเขามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างมากเขาอาจจะไม่ค่อยแพ้ให้กับลิเวอร์พูลหรือซิตี้มากนักและเขาก็อาจจะไม่ได้แสดงความหงุดหงิดมากเท่าไหร่ แต่ผมยอมรับว่าภาษากายของเขาไม่ค่อยดีในบางครั้งและผมก็ผิดหวังอย่างมากกับเขาในเกมพ่ายต่อทีมหงแดง เจ็ดต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์เมื่อปีที่แล้วตอนที่เขาไม่วิ่งกลับมาช่วยเพื่อนเล่นเกมรับซูเนสกล่าว อดีตแข้งแมนซิตี้ชี้แมนยูทำแสบจัด เคสดึงบอร์ดเรือเป็น ซี อี โอ ใหม่ โจลีออน เลสคอตอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความเห็นถึงกรณีแมนยูไนเต็ดคว้าตัวโอมาเบอราดาไปจากทีมคู่อริอย่างเรือใบสีฟ้าโดยตรง เพื่อให้เข้านั่งเก้าอี้ประธานฝ่ายบริหารหรือ ซี อี โอ ว่าเป็นดีลที่น่าเจ็บปวดสำหรับแมนซิตี้แม้จะพอเข้าใจได้ถึงวิถีทางมืออาชีพ และเวลาเดียวกันก็เป็นการเดินหมากที่ยอดเยี่ยมของแมนยูด้วย อดีตดาวเตะแมนซิตี้กล่าวถึงกรณีนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ้างโอมาเบอราดาจากแมนซิตี้เข้าเป็น ซี อี โอ คนใหม่ ดูเป็นการเดินหมากที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาเลย โอมาเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมสำหรับการร่วมงานด้วย และผมเองเคยได้พูดคุยหลายๆเรื่องอย่างลงลึกในช่วงที่อยู่ที่เอทิฮัดสเตเดียม พื้นเพของเขามาจากด้านธุรกิจมากกว่า และโฟกัสไปที่เรื่องโครงสร้างของสโมสร ดังนั้นเขาจะทำให้เกิดความมีเสถียรภาพในด้านนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี เขาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาและเติบโตของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ป ดังนั้นนี่ถือเป็นการคว้าตัวชั้นยอดสำหรับยูไนเต็ด นี่เป็นสิ่งที่ต้องการที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในแง่ของภาพรวม ทุกคนพูดถึงปัญหาของพวกเขาในสนาม แต่คุณต้องทำเรื่องต่างๆนอกสนามให้ถูกต้องเสียก่อน ตัวอย่างชั้นยอดคือตอนที่มีเจ้าของใหม่เข้ามาที่นิวคาสเซิล หนึ่งในเรื่องแรกๆที่พวกเขาทำคือการนำแดนแอชเวิร์ธเข้ามานั่งตำแหน่งสำคัญ สโมสรฟุตบอลในระดับท็อปนั้นคือธุรกิจ และเมื่อเราคุยกันเรื่องวัฒนธรรม มาตรฐานพฤติกรรมทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการที่มีคนที่เหมาะสมนั่งในตำแหน่งใหญ่ๆ โอมาคือคนที่สมบูรณ์แบบในการดูแลเรื่องนั้น และมอบโอกาสที่ยั่งยืนให้แมนยูไนเต็ดในการประสบความสำเร็จ สำหรับซิตี้แม้ข่าวของการที่โอมาย้ายไปยังทีมคู่แข่งตัวฉกาจจะทำให้รู้สึกช็อก แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ พวกเขาเองก็ทำลักษณะเดียวกันนี้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยการฉกเอาบุคลากรสำคัญสำคัญจากสโมสรใหญ่อื่นๆ และจ้างพวกคนที่ทำงานได้ดีจากที่อื่นๆเข้ามา ซิกิเบกิริสไตและเฟรานโซเรโนทั้งคู่เคยอยู่ที่บาร์เซโลนา และถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นกุญแจสำคัญในการดึงเป๊ป กวาร์ดิโอลามาอย่างซิตี้ ฉะนั้นแล้วเมื่อสโมสรอื่นเข้ามาจีบทีมงานของคุณ มันคือคำชมที่บอกว่าคุณบริหารสิ่งต่างๆได้ดีแค่ไหน และเส้นทางที่คุณมุ่งไปนั้นดีแค่ไหน ก่อนที่จะตอบรับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โอมาคงจะรู้สึกได้ถึงว่า ตอนนี้ยูไนเต็ดอยู่ตรงไหน และพวกเขาอยากเดินไปจุดไหน เขาจะวางวิสัยทัศน์และกรอบเวลาให้เห็น และพวกเขาจะชอบมันแน่ ทันทีที่เขาก้าวเข้าประตูไป ผมคาดว่าจะมีสตาฟหน้าใหม่ถูกดึงเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันคงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงระดับพลิกฝ่ามือ แต่แฟนยูไนเต็ดควรตื่นเต้นกับอิทธิพลต่างๆ ที่เขาจะมีกับสโมสร สำหรับเบอร์ลาดาที่เกิดในกรุงปารีสจากครอบครัวเชื้อสายโมร็อกโก เริ่มต้นทำงานด้านประสานงานสปอนเซอร์กับทางบาร์เซโลนาในปี สองพันสี่ ก่อนที่แมนซิตี้ยุคเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะคว้าตัวมาในปี สองพันสิบเอ็ด ขณะที่การมารับงานกับแมนยูไนเต็ดนั้นมีการเผยว่าเจ้าตัวจะได้สิทธิ์การบริหารงานทั้งฟุตบอลและธุรกิจอย่างเต็มตัวในฐานะ ซี อี โอ ได้ครับพี่ซานโชเผยรอยชวนชิ่งแมนยูกลับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ซัมเมอร์ เจดอน ซานโชปีกลับมาเกิดใหม่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เผยชัดตนได้รับคำเชิญชวนจากมาโกรอยส์แข้งจอมเก่าของทีมเสือเหลืองให้ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนเริ่มต้นซีซั่นนี้ก่อนในที่สุดจะได้แยกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนสู่เหย้าสมใจ ตัวริมเส้นชาวอังกฤษที่หลุดจากทีมชาติไปตลอดสองปีหลังเมื่อผลงานกับแมนยูไนเต็ดไม่ดีมาตลอดเผยกับช่อง YouTube ของดอร์ทมุนด์ว่าคุณลองดูคลิปที่เวกัสของสโมสรมาโกรอยบอกผ่านมาถึงผมว่าให้กลับไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์ มันเป็นข้อมูลวงในเขาบอกว่าไม่ว่าตอนไหนที่นายพร้อมไอ้น้องชายพี่รออยู่ที่นี่ ผมจำคำของเขาเอาไว้เสมอว่าถ้ามันไม่ work ในตอนหนึ่งตอนใดดอร์ทมุนด์ก็คือสถานที่ที่ผมคุ้นเคยและทุกคนรู้จักผมดีอย่างทะลุปรุโปร่งมันเป็นเรื่องดีที่ได้รู้ว่าทั้งสโมสรและนักเตะต่างก็สนับสนุนผม ทางนี้ซานโชที่รั้งสนามกับแมนยูมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมลงสนามให้ดอร์ทมุนด์รอบสองไปแล้วสองนัดทำสองแอสซิสต์ช่วยให้ดอร์ทมุนด์ชนะดาร์มสตัดท์สามต่อศูนย์และโคโลนสี่ต่อศูนย์ตามลำดับซึ่งเป็นการคืนฟอร์มในพริบตาถัดจากการไม่ชนะใครสี่นัดก่อนหน้านี้ หกแต้มเต็มจากสองเกมหลังช่วยให้ดอร์ทมุนด์ในการทำทีมของเอดินแทซิตยืนอันดับห้าของตารางบุนเดสลีกาโดยแต้มที่เท่ากับอันดับสี่อาร์เบไลป์ซิกโดยเป็นรองเพียงผลต่างประตูเท่านั้น พีคิดถูกไหมที่บอกปัดเทียบสถิติวานบิสซาก้าและดุมฟริสซีซั่นนี้ เทียบสถิติระหว่างอารอน วาน-บิสซาก้ากับเดนเซลดุมฟริสในฤดูกาลนี้ว่าใครมีผลงานเด่นในเรื่องไหนมากกว่ากันหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งบอกปัดอินเตอร์มิลานในการคว้าแบ็คขวาผีแดง เดอะซันสื่อชื่อดังจากอังกฤษเพิ่งจะรายงานว่าอินเตอร์มิลานได้ติดต่อทาบทามคว้าตัวอารอน วาน-บิสซาก้าแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพพร้อมเสนอตัวเดนเซลดุมฟริสแบ็คขวาชาวดัตช์เป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ด้วยแต่สุดท้ายปีศาจแดงได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวเรียบร้อย ฤดูกาลนี้วาน-บิสซาก้าถือเป็นกำลังสำคัญในแผนการทำทีมของเอริค เทน ฮากและถูกสโมสรใช้ออปชั่นต่อสัญญาอีกปีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ขณะที่ดุมฟิตแม้จะเป็นแกนหลักของทัพงูใหญ่แต่ด้วยความที่เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้สโมสรหวังที่จะขายนักเตะออกไปก่อนที่สัญญาจะหมดลงเช่นกัน วันนี้เราจึงนำสถิติของทั้งวาน-บิสซาก้าและดุมฟิตมาเปรียบเทียบกันให้เห็นว่าแมนยูคิดถูกไหมที่ปฏิเสธเดียวนี้ สถิติประตูวาน-บิสซาก้าศูนย์ดุมฟิตสองแอสซิสต์วาน-บิสซาก้าหนึ่งดุมฟิตสาม เกมวาน-บิสซาก้าสิบสองดุมฟิตสิบห้าผ่านบอลวาน-บิสซาก้าสามร้อยเจ็ดสิบห้าดุมฟิตสองร้อยหกสิบห้าสัมผัสบอล วาน-บิสซาก้าหกร้อยเจ็ดสิบสี่ดุมฟิตหกร้อยหนึ่งเข้าปะทะวาน-บิสซาก้าสิบเก้าดุมฟิตเก้ายิงวาน-บิสซาก้าหนึ่งดุมฟิตเก้า นิวคาสเซิลไม่ปล่อยทริปเปียร์ ฟิลิปซบเวสต์แฮม อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเจองานไม่ง่ายเสียแล้วสำหรับการไล่ล่าตัวเคียรันทริปเปียร์เพราะข้อเสนอชิ้นล่าสุดที่ยื่นไปยังไม่โดนใจนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขณะที่คาวินฟิลิปที่ทนนั่งสำรองที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มานานล่าสุดได้ย้ายทีมเสียที ส่วนข่าวเด่นอื่นๆในตลาดนักเตะที่น่าสนใจมีอะไรอีกบ้างนั้นเรามาอัปเดตกันเลย Official พอร์ตเวลยืมแดนกอกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาล Official มิลวอลยืมไมเคิลโอบาเฟมี่กองหน้าชาวไอริชของเบิร์นลีย์มาใช้งานจนจบฤดูกาล เวสต์แฮมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับดีลยืมตัวคาวินฟิลิปกองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษมาใช้งานจนจบฤดูกาล โดยเข้าใจว่ามีออปชั่นซื้อขาดด้วย ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน แอสตันวิลล่าตกลงปล่อยตัวเลอันเดอร์เดนดองเกอร์กองกลางชาวเบลเยียมให้นาโปลียืมใช้งานจนจบฤดูกาลเรียบร้อยโดยเข้าใจว่าอัสซูล่ามีออปชั่นซื้อขาดที่ราคา เก้า ล้านยูโรข่าวจากฟาบิโซโรมาโน นอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังพยายามที่ขอยืมตัวโจวนี่เลน่ากองกลางชาวอเมริกันของบรูเซียดอร์ทมุนด์มาใช้งานข่าวจากดีแอตเลติก ขณะเดียวกันเจ้าป่าได้ปฏิเสธการทาบทามจากเฟเยนูร์ดที่หวังขอยืมตัวนีโกวิลเลียมฟูลแบ็กทีมชาติเวลเป็นที่เรียบร้อยข่าวจากสกายสปอร์ตนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล็งดึงมอร์แกนกิฟส์ไว้กองกลางดาวเด่นนอตติงแฮมฟอเรสต์มาร่วมทีมในเดือนนี้แต่เจ้าป่ามีท่าทีที่จะไม่เล่นด้วยข่าวจากเดลี่เทเลกราฟ แอตเลติโกมาดริดบรรลุข้อตกลงกับรอยัลอันเวิร์ปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวอาเธอร์แฟร์มิเรนกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมโดยค่าตัวของดาวเตะวัย สิบแปด ปีน่าจะสูงกว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรเล็กน้อยข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เรอัลโซซิดาดจัดการปฏิเสธข้อเสนอเงินจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรที่อัลนาเซอร์ยื่นมาขอซื้อตัวทาเคฟุสะคุโบะปีกจอมพลิ้วชาวญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยข่าวจากลีเลโว ไอ เอส โรม่าได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจากหลายสโมสรซึ่งก็รวมถึงจากเซบียาที่ขอคว้าตัวซาดาอัสมูนกองหน้าชาวอิหร่านโดยพวกเขาไม่มีความคิดที่จะยกเลิกสัญญาอัสมูนที่ยืมมาจากไบเออร์เลเวอร์เซนเนื่องจากดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีอยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือดานิเอเล่เดรอสซี่ ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อย่างไรก็ตามหมาป่าเหลืองแดงพร้อมพิจารณาปล่อยอันเดียเบลอติกองหน้าชาวอิตาเลียนถ้าหากมีข้อเสนอหรือดีลแลกตัวนักเตะที่น่าสนใจข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เอซีมิลานได้มีการติดต่อทาบทามโทซินอาดาราบิโอโยเซนเตอร์แบ็กร่างโย่งชาวอังกฤษที่กำลังจะหมดสัญญากับฟูแล่มจนจบฤดูกาลนี้ข่าวจากสกายอิตาเลีย เอริกมักซิมชูโบมาติงกองหน้าชาวแคเมรูนของบาเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนยูไนเต็ดตัดสินใจที่จะอยู่ช่วยต้นสังกัดต่อไปจนจบฤดูกาลข่าวจากสกายเยอรมนี บาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอรอบใหม่ที่วงเงิน สิบห้า ล้านยูโรให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวคีแรนทิปเปียฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษข่าวจากฟอเรียนแพลตเทนเบิร์ก ล่าสุดสาลิกาดงปัดข้อเสนอดังกล่าวจากเสือใต้ทิ้งเรียบร้อยข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ไบเออร์เลเวอร์เซนใกล้ที่ปิดดีลยืมตัวบอร์คาอีเกลเซียสกองหน้าร่างใหญ่ชาวสเปนิชของเรอัลเบติสมาใช้งานจนจบฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคา แปด ล้านยูโร ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน นูโน ตาวาเรสแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสของอาร์เซนอลที่ปัจจุบันเล่นให้นอตติงแฮมฟอเรสต์แบบสัญญายืมตัวต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์อีกครั้งหลังจากที่ยักษ์ใหญ่เมืองน้ำหอมแสดงความสนใจ ข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport นิสได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีว่าพวกเขาไม่มีแผนการที่จะขายชองแคลร์เตเดโบเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งเลือดน้ำหอมในเดือนนี้ข่าวจาก ไนน์ตี้ Minutes คาริมเบนเซม่ายอดกองหน้าชาวฝรั่งเศสของอัลอิตติฮัดยื่นเรื่องขอย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแต่เจ้าตัวตัดสินใจที่จะไม่ย้ายไปเล่นให้สโมสรอื่นในซาอุ ซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่อดีตดาวยิงเรอัลมาดริดวัย สามสิบหก ปีจะกลับไปโชว์ฝีเท้าในแผ่นดินยุโรปข่าวจาก เอ เอฟ พี อัลนาเซอร์เตรียมยื่นข้อเสนอสุดงามทาบทามสองแข้งดาวดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างอารอน วาน-บิสซาก้าและกาซิเมโลข่าวจากเดลี่เมล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ